เหลือเชื่อประกันชั้น 3 แค่ปีละ 1,790 ชนท้ายคู่กรณีช่วยจ่ายให้ได้สูงสุดถึง 1 ล้าน มีหลายคนนะคะที่ข้องใจและยังสงสัยว่าประกันชั้น 3 แค่เบี้ยประกัน 1,790 ต่อปีเนี่ยจะช่วยได้จริงๆหรอ ประกันแผนนี้นะคะให้ความคุ้มครองดี ในกรณีที่เรานะคะเป็นฝ่ายผิดค่ะ สามารถไปเยียวยาคู่กรณีได้เนี่ยสูงสุดถึงคนละ 500,000 บาท ซึ่งต่อเหตุได้สูงถึง 10 ล้าน และในเรื่องของทรัพย์สินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บ้านเรือนร้านค้าเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาที่เป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ประกันชั้น 3 นี้จะมีวงเงินไปช่วยจ่ายให้คู่กรณีแทนเราสูงถึง 1 ล้านบาท และกรณีที่คนในรถของเรานะคะ ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคู่กรณี และไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดก็ตาม มีค่ารักษาพยาบาลให้กับคนในรถสูงถึง 100,000 บาท หากเป็นรถเก๋ง SUV หรือรถกระบะ4ประตู ให้ความคุ้มครองถึง 7 คน กรณีเสียชีวิต ก็มีเงินค่าสินไหมจ่ายให้คนละ 100,000 บาทที่สำคัญนะคะ วงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาสูงถึง 300,000 บาท และพิเศษที่ไม่มีที่ไหนให้นั่นก็คือ มีเงินชดเชยกรณีที่รถยนต์สูญหายหรือเสียหายสิ้นเชิง 10,000 บาท เห็นไหมคะ ประกันชั้น 3 เบี้ยประกันแค่ปีละ 1,790 บาท มีความคุ้มครองที่สูง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ ประกันชั้น 3 รถเก๋ง SUV และรถกระบะ 4 ประตู ปีละ 1,790 บาท ส่วนรถกระบะปีละ 2,690 บาท สนใจติดต่อที่โปรไฟล์ของครูเอค่ะ ครูเอ๋ วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย